เดี๋ยวอาจารย์ขอเช็คชื่อสำหรับคนที่มาก่อนแล้วกันเนาะ ทิติยาพร เอามาเหรอหาย ทิติยาพรได้ยินเสียงไหมคะ
ได้หมดเลย
มิด
อ๋อก็ได้อยู่ ได้
วลิศลายศดี
ตู้ตรงนี้ละ โอ้
นี่น่ารักเลย
ย
นี่น่ารัก
จุดละจุดละ
มิด ณัฐนิชา
เดี๋ยวไปถ่ายให้ใหม่
ก็ต้องไปถ่ายข้างนอกก่อนหน้าดำว่ะ
มิด สุพิชชา หรือเปิดไม่วายุคือบไดยิน
โอ้ย นี่
ทิติยาพร
ตามชุดไปเลยอยู่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
วลิศลายศดี อยู่ไหมคะ
ไอ้จะมีโควิดเขาไม่มาไหม
อยู่ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวจะออกไปหน้าได้
เอางี้เดี๋ยวอาจารย์ขอเช็คชื่อก่อนแล้วกันเนาะ ทิติยาพร อยู่นะ
ค่ะ
กิติยาพร ถ้าทางจะยังไม่เข้า จิรชยา วลิฐา ณัฐนิชา
มาค่ะ
ณัฐนิชา
มาค่ะ
นิพาพร
มาค่ะ
พรฤดี
มาค่ะ
เอากูพาไปรับของ
ตุ๊ตุ๊
มินตรา
นี่ตีผมอีกว่ะ
วนิสลา
ตัวเดียวเขาบอกไก่ชิม
วลิสลายศดี
มาค่ะ
ว่าดีขึ้นไหม
วิชยาพร
กล้องสวย
ยังไม่เข้า
อืมดี
สุพิชา
เนาะ
ขายที่ไหน
ไม่รู้ นี่ขึ้นอยู่ในเนาะตรงเนาะแต่ก่อนนะรู้สิ
มาค่ะ
อภัสรา
อันนี้กล้องสดจังสอง
อรวรรณ
กดแล้วเหรอ แต่ปกติมันจะใส่ครีมเหลวเนาะก็ใส่แบบครีมหมอ
นาครนครนี่ก็ยังไม่เข้า
หรือว่า
เลย
เนาะ
มันจะนั้นอยู่ดี
1 2 3 4 5 6 7อ่ะสวัสดีนักเรียน7คนนะคะเข้าเยอะมาก
อันนี้ ไอ้เข้าบอก
พอขอบอกมันเร็วเลย
จาก 16 คนนะคะเข้า 7 คนเลย
อันนี้ของเรานี่2 เดือนแล้วนี่
โอเค
มันได้เพลงก็โอเคแล้วเนาะ
จิระ
2 เดือนแล้ว ใส่
ชยาเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ
ชุดแรก มันเร็วหนาเป็นปกติอยู่
ค่ะ
บ่เห็นจะมีอย่างเปลี่ยนแปลงเลย
เอาเบื้องหน้าพี่มันเป็นรอยแตก
โอเคก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ อาจารย์ขอ
แต่ก็คอยโซ่
สอบถามก่อนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา
โอเคเนาะ
ในรายวิชาของอาจารย์ที่เรียนวันจันทร์
ไม่ได้กินมาก แต่
สัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ยังบ่คือเก่า
วันจันทร์กับวันพฤหัสเป็นไงบ้างคะมีใครไม่เข้าเรียนไหม
เอาแต่ อู้ บ่เสือบ่เสือ เอาอีหลีบ่คือเขาจังได๋
แต่ก่อนใช่ไหม
ตอบได้นะคะตอบอาจารย์ได้นะคะ
แต่ก่อนมันก็โทรมาตลอดเลยเดะแม่นบ่แต่ก่อนโทรมา
เอามีจัด
เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยโทรแต่ว่าแบบนานๆก็ทักมาทีทักอยู่เรื่อยพี่ก็ทักไปโทรไปจั่งซี้แหม
โอ
แล้วแต่จั่งซี้แหม
้ย
ทีนี้
ผลตุ๊บสิให้ปึ๊บปั๊บหักดิบมันก็บ่ได้ได้ดอกแม่นบ่
ไม่เป็นไร มีแค่นี้เราก็เรียนกันแค่นี้ได้เนาะ
คือคือสิบ่คือเก่า
วรวรรณ
มันบอกคือเก่าบ่ซั่น
ทำไมเข้าช้าจังลูกไปไหนมา
โทรไปก็รับแต่ก่อนก็บ่เปิดกล้องเดี๋ยวนี้ก็เปิดกล้องคุยกัน
ทำธุระอยู่ค่ะ
โอเคทำธุระอยู่เนาะ
บ่รู้วะ
จะมีใครเข้าอีกไหมนี่
เก่าหั่นล่ะ
บ่คือ
มันคือคนเฮาบ่เว้ากันเลย
ขึ้นอยู่กับความที่นั่นล่ะ
คงจะไม่มีแล้วเนาะ
เขายังว่านำกันปกติ
เดี๋ยวถ้างานอาจารย์เริ่มสอนเลยแล้วกันนะคะทุกคนพร้อมกันหรือยัง
แม่นบ่ซั่น
ย้านจริงแต่ย้านเราหลอกมัน ได้มาหลายแล้ว
อาจารย์แชร์สไลด์ขึ้นเห็นไหมคะ เห็นสไลด์กันไหม
เอาก็บอกคือเก่าหั่นล่ะ
ทำไมใครเอามาติดเนี่ย
เห็นค่ะ ที่นั่นแหละ
เห็นเนาะ
เอาปี
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอาจารย์สอนตามสไลด์ไปเลยทุกคนเข้าใจเนาะเข้าใจไหมคะ
เอาที่อันทำไมเข้าเน็ตไม่ได้
เสียตาย แล้วลูกมันบอกว่า
ทีนี้เรามารู้กันเลยว่าในรายวิชาการขายออนไลน์นะคะการขายออนไลน์นี้วันนี้อาจารย์จะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ไม่ทันไม่ แต่มันบ่คือเก่า
นะ คงไม่มีใครเข้าคนเข้าห้องแล้วแหละปิดห้องเลย
หมายความว่าจั่งใด
โอเค วันนี้เราจะสอนนะคะ
ใจ
จะสอน
เอาเข้าเน็ตโรงเรียนได้ไปเข้าได้ไหม
มันดูเสียเปรียบคน
ทบทวนสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะคะเกี่ยวกับบทที่3นะคะบทที่3หน่วยที่3ชื่อเรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อนะคะปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อเราทดสอบเกี่ยวกับอะไรคะเกี่ยวกับการศึกษาพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภคนะคะ ผู้ใดเข้าห้องมาแล้ว
คือ
โอเค ยินดีต้อนรับอภัสรานะคะ
หนึ่งสองบาทเลย
เอาอย่างนี้แล้วกันทุกคนตามเพื่อนให้หน่อยได้ไหมคะ
หนึ่งสองบาท
เดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มสอนทีเดียวเลยเนาะ
พี่โทรมา
จะสอนในคาบแรกส่วนคาบที่2จะให้เราไปศึกษาในสิ่งที่อาจารย์สอนไปเมื่อสักครู่นะ รบกวนตามเพื่อนให้หน่อยนะคะวลิศลายศดี
ถ่ายอะไรอยู่
ค่ะ
เพื่อนเราไปไหนคะ ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะกับการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกับการเข้าห้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
สวัสดี ค่ะ
64 บาท
เย่ 12 คนแล้วนะคะ
โอเค
อันนี้ตกคนละ
หายไป1 2 3 4 คน นะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำหรับ12คนที่เข้ามานี้นะคะทุกคนจะอยู่จนถึงวินาทีสุดท้ายกันนะคะทุกคนปิดกล้องแล้วเรียบร้อยอาจารย์เหมือนกันนะ
64
ทีนี้ ตึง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  ถ้ามีเพื่อนเข้ามาแจ้งอาจารย์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนทบทวน ทุกคนยังเห็นสไลด์ที่อาจารย์โชว์ขึ้นให้ไหมคะ
เอียดเอียด
เห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นเนาะทีนี้เราจะทบทวนในหน่วยที่3กันนะคะหน่วยที่3ชื่อว่าหน่วยอะไรคะลองอ่านซิอาจารย์โชว์ขึ้นเพื่อทดสอบว่าเห็นกันไหม หน่วยที่3จะทบทวนวันนี้ชื่อว่าหน่วยอะไร
อย่ามาว่า
โอ้ออกไปเมื่อไหร่
ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อ
พี่ไพศาลทิชชู่
พี่กับแม่โก
การตัดสินใจซื้อสินค้าออนไลน์
อันนี้ 65 บาท
โอเค ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อเกี่ยวกับสินค้าออนไลน์เนี่ยจะศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ซื้อของผู้บริโภคนะคะ
อันนี้จะไม่ตรงพี่แล้วมันจะ
พฤติกรรมที่ซื้อนี้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้าประเภทออฟไลน์ออนไลน์นะคะ ทีนี้การซื้อสินค้าประเภทออฟไลน์พวกเราพอที่จะ รู้ไหมว่าเกี่ยวกับอะไร ซื้อสินค้าออฟไลน์คืออะไรคะ ใครจะตอบให้ได้
โอเค
ช่วยหน่อยเร็ว
มาสุดา
สินค้าประเภทออฟไลน์ยกตัวอย่างสินค้าประเภทออนไลน์ก็คือสินค้าที่เราซื้อตามสื่อต่างๆสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเป็นสินค้าออฟไลน์คือสินค้าประเภทไหน กิติยาพร
สวัสดีค่ะ
ราชพัฒน์
กิติยาพร
ปรัญญา
สวัสดีค่ะ
และ
ชลดา
สบายดีกันไหมคะ
สินค้าออฟไลน์คือสินค้าประเภทไหนคะ
ชาลินี
วัน25คนน้อยของวันนี้ขอ
ตามเพื่อนเลยเด้อ
ดวง
อนุญาต
สินค้าตามห้างสรรพสินค้า
กมล
โอเคสินค้าตามห้างสรรพสินค้าหรือ
ธนารัตน์
นี่คืออะไรคะ
สินค้าที่ขายตามหน้าร้านนะคะนี่คือสินค้าออฟไลน์นะคะ
ธัญนัท
ดีค่ะวันนี้คืออะไร
ทีนี้
พลาวัน
ดูสไลด์ต่อไปเลย แรงจูงใจซื้อนะคะแรงจูงใจซื้อทุกคนพอที่จะเข้าใจเนาะแรงจูงใจซื้อนี้จากข้อมูลด้านจิตวิทยานะคะพบว่าทุกคนมีความต้องการและความอยากได้ในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นต้องการอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยนะคะเกี่ยวกับยาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
พลาวัน ธัญนัทไปใส่ ธิดารัตน์ ธนาพัฒน์
ต้องการเครื่องนุ่งห่ม ต้องการที่อยู่อาศัยโดยผู้บริโภคหรือกิจการธุรกิจ
รัชมน
จะมีการซื้อผลิตภัณฑ์ใดใดต้องมีเหตุหรือแรงจูงใจ
ระดา
เช่นแรงจูงใจซื้อใช่ไหมคะทีนี้
สิริภา
เมื่อสักครู่ตอบไปแล้วกิติยาพรและ
สิริวิรัต
จิรชยานะคะ
สุกัญญา
ต่อมาเรามาดูลักษณะแรงจูงใจ
สุภัตตา
ลักษณะแรงจูงใจจะมีทั้งหมด2ลักษณะนะคะ
อาทิตย์ ภัตตา
ลักษณะแรงจูงใจแรกก็คือแรงจูงใจขั้นพื้นฐานและแรงจูงใจขั้นเลือกนะคะแรงจูงใจขั้นพื้นฐานรู้สึกว่าตรงนี้อาจารย์จะ
อาทิตยาพร อาทิตยา
ตามเพื่อนด้วยหน่อยนะ
พิมพ์ผิด
พร
คะ9 โมงแล้ว
วรนิต
9:10 แล้วอาจารย์มีงานให้ทำ
แรงจูงใจขั้นพื้นฐาน
จิรภา
และแรงจูงใจในขั้นเลือกนะคะนั่นก็คือแรงจูงใจที่เกิดจากความต้องการในการ
เลย
จิรภา
ซื้อสินค้าหรือบริการนะคะ2ก็คือแรงจูงใจทางด้านอารมณ์แรงจูงใจทางด้านอารมณ์ก็คือแรงจูงใจที่มีเหตุผล
อาร้อน ไม่อยู่ใช่ไหมอ่ะใครยังไม่ได้เช็คชื่อลูก
นะคะเหตุผลในการซื้อ ทีนี้
ราชพัฒน์
ณัฐนิชายังอยู่ไหมคะ
โอเคใครเข้ามาแล้วรบกวนเปิดกล้องให้อาจารย์หน่อยค่ะขออาจารย์
สักครู่
อยู่ค่ะ
แคปหน้าจอหน่อยแป๊บนึง
ณัฐนิ
ราช
ใครเข้ามารบกวนเปิดกล้องให้อาจารย์
ชาช่วยอธิบายแรง
พัฒน์
ด้วยขอแคปหน้าจอหน่อย
จูงใจขั้นพื้นฐาน และแรงจูงใจขั้นเลือกให้อาจารย์และเพื่อนๆ
โอเคใครเข้ามาแล้ว
เรียนเด้อได้ยินอาจารย์ไหมเปิดกล้องให้หน่อย
ฟังหน่อยค่ะ แรงจูงใจขั้นพื้นฐานกับแรงจูงใจขั้นเลือกคืออะไร
น้องคำสามโอ้ยน้อง
อ่านให้เพื่อนฟังด้วยค่ะ
ไปไหน เปิดกล้องเปิดกล้องเร็วแป๊บนึง
โอเคเข้ามาหมดแล้ว
แรงจูงใจขั้นพื้นฐานและแรงจูงใจขั้นเลือก คือแรงจูงใจที่เกิด
เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดพร้อมกันเลยเปิดกล้องให้หน่อย
จากความต้องการในสินค้าและบริการนั้นๆ และแรงจูงใจขั้น
ฝ่าเลยฝ่าเลย
ต่อเนื่องจากแรงจูงใจขั้นพื้น
อ่ะการบ้านทำ
เลย
ฐาน หรือความต้องการใช้สินค้าหรือบริการอย่างต่อเนื่อง
เปิดเปิดเปิดแล้วเปิดยังไม่หมดทุกคนเลยเปิดให้หน่อยมาให้หน่อยเปิดกล้องเลยค่ะ
โอเค ทุกคนได้ยินไหมคะที่เพื่อนอ่านให้ฟัง
เปิดกล้องเปิดกล้องหน่อย
โอเคณัฐนิชา ณัฐนิชาอยู่ไหมลูก
ค่ะ
อยู่เนาะณัฐนิชา
เปิดกล้องหน่อยนะคะเปิดกล้องยังไม่แขกเลยก่อนเลย
ช่วยอธิบายแรงจูงใจทางด้านอารมณ์และแรงจูงใจที่มีเหตุผลหน่อยค่ะว่าคืออะไร
เปิดกล้องแน่ เรียนกีฬากับลูก
แรงจูงใจทางด้านอารมณ์และแรงจูงใจที่มีเหตุผลเกิดจากความรู้สึกของผู้ซื้อและผู้
เปิดกล้องเลยนะคะใครเข้ามาใหม่เปิดกล้องด้วยนะคะนัชยาเปิดกล้องเลยค่ะ
ซื้อจะไม่เสียเวลาในการพิจารณาว่าคุ้มกับการซื้อหรือไม่
โอเค
เร็วหนึ่งสองสาม
ทุกคนได้ยินเสียงที่เพื่อนอธิบายไหมคะ
ได้ยินค่ะอืม
ค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะขึ้นบทที่
โอเคชัดเจนนะคะถือว่าพวกเราเข้าใจกันเนาะทีนี้
4 นะคะซึ่งบทที่ 4 เป็นเรื่องของ
เรามารู้จักประเภทแรงจูงใจในการซื้อสินค้า
จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในอาหารรอบตัวเราอาหารที่เราทานตามตัวทำ
โดยการใช้อารมณ์ ทำเสร็จแล้วในคาบที่2ใบงานแบบทดสอบนี้ทำในคาบนะคะถ้าทำเสร็จแล้วรบกวนทุกคนเข้าห้องด้วยนะ
อ่ะ 2,200 บาท ต่อมา ที่ 11 ให้บริการแก่ลูกค้าเป็นเงิน 3,600 บาทยังไม่ได้รับเงิน
ได้ไหมคะ ทำเสร็จแล้วให้นักเรียนทุกคนเข้าในห้องเพื่อชี้แจงว่า
ให้บริการแก่ลูกค้าไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินเดบิตอะไร
ลักษณะตัวเองทำเป็นยังไงนะคะพอได้ไหมคะ
อ่ะโอเค ลูกหนี้การค้าเครดิตเลยลูก
มีจัด ทุกคนถามทุกคนนะตอบได้นะทำเสร็จแล้วสามารถเข้าในห้องเรียนได้ไหม
อ้าวโอเค รายได ค่า
ได้เนาะ
บริการ
ทีนี้คำสั่งก็คือให้นักเรียนสร้าง
จำนวนเงินคือ
mind map ในหัวข้อกระบวนการซื้อและปัจจัย
3,600 อย่าลืมคำอธิบายรายการด้วยนะอธิบาย
ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อนะคะซึ่งจะอยู่ที่หน้าที่เท่าไหร่คะ
ต่อมาวันที่ 15 จ่ายค่าเช่าสำนักงาน 3,500 บาทเดบิต
หน้าที่เท่าไหร่
กระเป๋าคะ
โอเค
โอเค
หน้าที่
ค่าเช่าสำนักงาน
67 นะคะ ดูแล้วหน้าที่ 67 จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
เครดิตคือ
ทีนี้ โดยยังไงนะคะโดยสร้างสรรค์จากหนังสือและเขียนการสร้างภาพจากความคิดของตนเองให้สวยงามนะคะ
เงินสดจำนวนเงิน 3,500 บาท มีใครไม่ทันไหม
นั่นก็คือหน้าที่ 67 นี่ก็คือตัวอย่าง
ไม่มี
นะคะ
ต่อมาวันที่
อายุเสร็จละ
20 รับชำระหนี้จาก
หน้าที่
ทำลงไหนคะ
ลูกหนี้ 50% ของยอดลูกหนี้คงเหลือ
หน้าที่ 67
รับชำระหนี้เดบิต
ทำลงในไหนคะ
ทำลงใส่ถ้าใครที่มี
เงินสดเครดิต
สมุดวาดเขียนสมุดวาดรูปที่อาจารย์ให้หามาก็ทำลงในนั้น ถ้าไม่มีก็ทำลงในสมุดเลย
ลูกหนี้การ
นะคะหรือจะทำลงในสมุดดีคะ
ค้า ทีนี้ลูกหนี้การค้ากี่บาทคะ
ให้เลือก
สมุดค่ะ
สมุดเนาะทุกคนทำลงในสมุดเสร็จแล้ว
ตอนแรกมีลูกหนี้อยู่
ที่คำสั่งที่บอกว่า
4,100วันที่ 1จ่ายลูกหนี้ไป
ให้เขียนในรูปแบบของ mind map โดยสร้างสรรค์จากหนังสือจากความคิดของตนให้สวยงามนั่นก็คือว่าจะทำในรูปแบบไหนก็ได้ที่เราคิดว่า
1,230 ตอนนี้เหลือลูกหนี้อยู่ที่ ตอนนี้เหลือลูกหนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
สวยที่สุดแล้วนะคะ
ณ ปัจจุบัน
ทุกคนเข้าใจไหม
เราเอา 4,100 ลบกับ
ส่งในไลน์
สุดท้ายก็
1,230 จะเหลือลูก
เหรอคะ
ป่าแล้วค่ะ
หนี้อยู่ที่
ส่งในไลน์
เย้ ป่าแล้ว
ส่งในไลน์นะคะ
2,870 เขาบอกว่าเขารับ
มีใครที่เพิ่งเข้าห้องมาไหม
มาเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งก็คือ 50%
คงไม่มีเนาะ ทีนี้งานให้ส่งในไลน์ส่งเสร็จแล้วให้เราทุกคนเข้าห้อง
50% ก็คือครึ่งหนึ่ง 50% คูณกับ 50% ได้เท่ากับ
เหมือนเดิมนะคะ อาจารย์จะรออยู่ในนี้รออยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเข้าใจเนาะ
1,435 บาทโอเค
เข้าใจ
ค่า
โอเคค่ะ
ไหม
ติดต่อ 1,435 บาท
โอเคกิติยาพรเข้าใจขอบใจมากนะคะ ที่เข้าใจอาจารย์ <laughs> ทุกคนเข้ามาในห้องเนาะอาจารย์จะรอเนาะ
โอเคไหม
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
โอเค
ทุกคนแยกย้ายทำงานนะคะทำเสร็จแล้ว
ต่อมาวันที่ 25 ซื้อเครื่องมือ
อย่าเพิ่งส่งนะทำเสร็จแล้วเข้ามาในห้องก่อน
เป็นเงิน 12,000 บาทจ่ายเงินทันที 25% ที่เหลือขอเครดิต3
นะคะโอเคไหม
เดือนเดบิตอะไรคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ส่งได้ตอนไหน
เด
อะไรนะคะ
บิต